มาครับทุกคน
หนีนะครับ เฮ้ย
<laughs>
ใครบอกว่าอยู่ใครอยู่มันไง นะ
เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะ
ลมจะครั้งเดียวก็พอ นี่มาดมที่คะแนนแม่นี่มา
กลางอาณาเข
ดมที่คะแนนแม่นี่เนี่ย
ต
มาดมมาช่วยที่คะแนนแม่หอม
ฟรีไฟ ลูกบอกอันดับ2
มาดมมา อันเนี้ย
โอ้โห168โอ้โห
นี่หลบติดขัด
18 ดาว
หอมไหม
4.0 เลยเหรอลูกบอก 4.0 ดาวเลยนะ ว่า ผมจะเข้ามาใน นี้นะ1 นาที1 นาที 19 วินาทีนะครับ เอา หา ไม่ใช่หรอครับ แต่ผมจะเอาสัก3 นาที 45 ไป10 วิกัน
การไฟเล่นได้ยังนะ
ยังครับ
แม่ของแม่
ยังเล่นไม่ได้เหมือนเดิมครับ นี่ยังเนี่ย
ผมเรียกอยู่บ้านอยู่แต่ว่าของหนู ไม่ได้ไป เอากันอยู่ได้ยัง
ยัง
แม่ขับรถเหรอ
เข็มทิศ โอ้สุดเท่าไหร่นะ มันอยู่ทิศเหนือ แม่กับป๊าป๊ากับอลินอยู่172 178เอ้ย180 องศาครับ ส่วนย่าอยู่ที่68 69 85 86ส่วนผมอยู่ที่325 มาหรือยังมาหรือยัง เอ้า ยังไม่มา แต่ละ อุณโมต้องมาก่อน เด็กบูก็ต้องนะ
อ๋ออยู่เฉยๆโอ้ย ไปหายแล้วบัด ดิ้นนุ้ยนุ้ยอยู่นั่น
ไม่ได้
ลงมาที่ไปแป้งฟัน
อามา
เป็นเด็กยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเด็กพูด ไม่รู้เรื่อง
อาป๊าป๊าป๊าเปิดประตูไว้ทำไม
เอาไปให้ลมเข้าไง ก็เย็นไง
ละ ไม่มีเน็ต กระทีมอะไรแบงค์ยา
เราไปจะเปิดแปรงฟันเราจะมานอน ไปปิดไฟ ไปกินยาแล้วป่ะ เราก็มานอนเตียง
ไปครับ
แล้วดูได้ยังไง
ยังครับ
แม่จะรอไฟอย่างนี้
<laughs> กัดก็ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับ
ไอ้จ้าป๊าป๊า
ถ่ายคลิปอะไรของ
ป๊าป๊าจ๋าแม่จะรอป๊าป๊า
มันจะไปแบ่งฟันแล้วมันจะดู
ก็ ถ่ายคลิปเนี่ยครับได้ไหนครับถ่ายมา5 นาทีแล้วเนี่ยครับ ไปดูรูปภาพ
ไอ้ดี
นอนได้แล้วค่ะ
หนูจะไม่นอนเลยหนูยังไม่ง่วง
อันนี้หนูไม่นอนกลางวันนะ
ไม่ได้นอน
นั่นแหละนอนได้แล้ว
ลีโอ
ไม่หนู
อ๋อนี่ลุงก็ได้เนี่ย
ทำไมเน็ตเล่นไม่ได้แม่ก็ไม่รู้
มาค่ะทุกคน
ป๊าป๊าแชร์เน็ตให้แม่แต่ป๊าป๊าก็ปิดแล้ว
เดี๋ยวนะ
แต่ของแม่ก็ดูไม่ได้
เราเล่นเกมมาแล้ว
ป๊าปิดเน็ตให้ลูกหน่อย
โดนเขา 1-0 แล้ว
จะเล่นเป็นปืน
คิดว่า
KNG
ฮะ คิดว่า
ปิดแล้ว
อะไรวะ FIS
เขาไม่ยิงเหรอ
กัดดูคลิปกัดครับก็ไม่ได้ยิงมันไม่มีเน็ตครับมันเล่นไม่ได้
จะเล่นเป็นแบบ
โอ้ หายแล้ว
ไม่เอานอนกินก็
โอ้โหตึงจัด
เย้ ก็จะไม่แปรงฟัน อืม อืมอืม
ป๊าป๊าไอ้ดินจะมาเล่นเลยไอ้ดินตบสิ ไอ้ดิน ไอ้ดินตบ ตบ
ไปครับ
เดี๋ยวจะไม่
มาผมจะพาทุกคน
ตบไอ้ดิน
ยินมันบ้าง หญิงไม่รักป๋าเนี่ย แกไม่ต้องทำป๋าหน่อยแก
ดูสิเฮ้ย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 
ไม่ต้องรักหรอกไอ้ดิน หนูเนี่ยอย่ายืนข้างหลังแม่ข้างล่างแม่ยื่น
เออ
โอ้โห
ไอ้ดินไม่อยู่ข้างล่างค่ะ ป๊าป๊าพับได้เลยหนูก็ได้
ผมจะดู คลิปนี้ไป
อะไร
27 นาทีนะฮะ
บรรยากาศ
ผมจะพาทุกคน
มองแม่เสีย
ไม่ต้องค่ะ
<laughs> เนี่ย
อือหือ
ไม่ติดอยู่
นั่น จับปาตีแม่อีหมูแม่จะกระจี้ เออ
อือหือ
ป๊าป๊ามาฉีกขาแม่ออกจากกัน
ไอ้เนี่ยทำแม่เลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอจะลุกได้แล้ว มันโดนหัวฟาดเพื่อน
เพื่อนเราพอตึงพอตัวอยู่
เวลาหนูเอาขาไม่ออกป๊าป๊าก็ไม่รีบ
แล้ว
เด็กนอนอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ก็ดึงฟ้าไว้เนาะ
แม่ก็เอา
จะนอนอยู่นั่นแหละ
อือหือ
เออจะนอนอยู่นั่นแหละ
แม่ แม่
มันจะนอนอยู่นั่นแหละ
แม่
จ๋า
เอาแค่
3-0นานแล้วนะฮะ
แล้วก็เอามือออก
ดึงไม่ได้
อ๋อ
เอออีหมูอ่ะ อ๋อ
เอาขาออก
ไอ้ยีหนูอยู่ฝั่งใครหนูบอกไม่สิ หนูอยู่ฝั่งใคร
อันนี้ถ่ายคลิป
ทำไมมันเชื่อป๊าป๊ามัน
อันนี้ พูดอะไร
เอ๊ะ
อันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ เกมสุดท้ายแล้วนะ
ป๊าบอกว่าอยู่ฝั่งป๊าป๊า
พวกผม
เข้า
อ๋อเพื่อนกูเพื่อนกู
อีหมู มันน้ำหนักจะคงหน่อยๆแล้วอาจจะกระดึง
ลงลงลง เดี๋ยวขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
ไปช่วยป๊าไปไม่ได้หรอก ล็อกแต่ป๊าจะไว้อย่างนี้ ป๊าหันหน้ามาทางนี้
หันไม่ได้ติดเนี่ย
หันหน้าทางนี้
ไม่เอาไป
มาครับ ดูคลิปกันนี้ดีกว่านะ ไม่ดูคลิปที่ผมได้ไลฟ์อยู่นะ
ไอ้ดีออกมา
ผมจะมาจาก
ตายแล้วเพื่อน แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะตาย
หนูเชื่อไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ก็ปล่อยไปเนี่ยเนี่ย มันต้องช่วย
เดี๋ ยวต้องดูฉากนี้ก่อน
ไม่ใช่ขาที่อยู่กับป๊าไม่ใช่
เดี๋ยว ไม่เล่นแล้วไปนอนพักผ่อนได้แล้วนะ
ออกได้ก็ออกสิ
เดี๋ยว
ออกได้ก็ออกไปสิ
วันหาไม่
ออกได้ก็ออกไปสิ ก็มันชอบนี่ นี่
มันจะตายแล้วเพื่อน
ทำไม
นั่นมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ผมจำไม่ได้นะ
โอ้ยแม่มึงเอ้ย อีหมู
อีก2 นาทีแล้วที่ผมได้ไลฟ์สด
เออ นี่หา
อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ เหมาะกับการนอนมากเลย
ก็ถอดมึงไม่เคยทนแม่
เราดูฉากนี้แล้วกันนะฮะ
ไม่นอน
<coughs> มาครับ ยังไงต่อ
รอดมาได้
ว่าอะไรขนาดนี้อะไรนะเขาส่งข้อความมา
เล่นได้แล้วบอก
แต่อินเทอร์เน็ต
สามารถชุบเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมาได้นะคะ
ไม่ได้ชั่วคราวเนื่องจากพบว่า จะใช้ได้ช่วงประมาณตี 2
ยัง
ไปครับ <coughs> ทีนี้ผมก็จะไปชุบ
ตีสองจะเล่นได้อากาศ
โอกัสตี 2จะเล่นได้ลูก
นอนโลด
โอ้
โอกัส
ครับ
ตี 2จะเล่นได้
โห
อาการหูอากาศเป็นยังไงอาการ
ก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ดีขึ้นแล้วเหรอ
<coughs> ดีขึ้นอยู่นิดนึงครับ
ไม่เหมือนจะดีได้อ่ะ เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
มาครับ
นี่ นี่
ไม่มันเป็นไม่ใช่มันเป็นตัว
อันนี้ <coughs> ผมจะไป ขึ้นไปยิงคนด้านบนนะครับ
ไอรีนอยู่ใครอยู่มันเนี่ยทอ
ใช่ไหมผมไปด้านล่าง
นี่มาเกาแม่นี่นี่นี่ป้าไม่ต้องมาเกาป้าไม่เป็นไร เตือนเลยป้านี่เตือนเลยหนูเตือนเกาเกาเกา ไปเลย
<coughs> เพื่อนจะได้ยินเสียงเท้ากันนะครับ
เอาเกาเร็วๆเกา
ผมก็ เอะใจครับว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
เกาให้หน่อยแล้ว
บนหัวบนหัว
นี่เกานี่เนี่ย
ผมจะเลยขึ้นไปนะฮะ
บนหัว
ไม่นี่เกาฝ่าเท้าเนี่ย
ผมจะเลยไปทาง ขึ้นไปนะผม
อืม
เห็นเท้าขึ้นบ่อยมากนะ
เกาเลย
เลยลงมาทางนี้นะฮะผมจะเลย เห็นเขานะใช่ไหม จำไม่ได้นะ
จะไปสุภากลับบ้านไปกินทอดไข่
นี่นะผมจะเลยเห็นเขาตรงนี้นะ
ทอดสุภา
จะเลยยิงเขามาได้นะฮะ
Double kill.
นี่ผมนึกว่าเขาจะชุบเพื่อนเรามานะ แล้วผมก็จะตายแล้วล่ะ
นะคะ
ไม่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 
โอ้โห
ตายนะผมตายตรงนี้นะ เดี๋ยวที่เราก็จะตายแล้วนะฮะ
หลุดดิ่งไปใส่ ฟ้า
อืม
ไอรีอย่าเล่นโทรศัพท์แม่ไม่มีเน็ต พี่ฟ้า
อะไร
Double kill.
ไอเพชรชุบได้เพชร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  เพชร ใจเย็นเพชรใจเย็น ชุบชุบชุบ
อืม
เพื่อนชุบเลยชุบเลย
โอ้เพื่อนผมวิ่งตามเขาทำไมวะเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่เพื่อน ยิงมันเพื่อน
อะไร
อืม เจอ
โดนสักทีนะ
แล้วเพื่อนกู
เขาออกได้ยังไงอ่ะมันก็อยู่แล้วที่ก่อนนั่นแหละไอ้เรื่อง
หก 3 7 มันนะ
มาทุกคนก็ ขอตัดคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เป็นพระออก
แล้วก็ฝากเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
เขาจะออกได้ยังไง นะหาเรื่องให้
นะ มาดูนะ
ให้ถามเขาถามหน่อยสิ
นี่นะฮะ
ป๊าป๊า
อ๋อ
ให้เขาถามหน่อยสิ
อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปออกรถของผมเองนะ
ให้เขาถามหน่อยสิ
เนาะ
น้องมันเสียง
ผมจะพากให้ได้ <coughs> แล้วผมจะพากให้ทุกคนได้ยินนะฮะ
มันเป็นอ้วนมันโกนหูมันหูหนวก
มาได้ ซื้อไม่มาครับผมซื้อรถใหม่ออกรถใหม่มาได้
มันเป็นมั่วซั่วมั้ง
อันนี้ผมไม่ไผ่อยู่ตรงนี้นะครับ
นั่นนั่น พูดไม่เพราะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำเป็นมั่วซั่วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมถึงพูดไม่เพราะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ยอย่าขโมยรถไปเด้อ
อ้วนบาดเจ็บเออ
เฮ้ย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 เอาไประบาดที่นี่
อืม
บาดที่นี่
ทำไมถึงพูดไม่เพราะ
ไปตกจากสูงบาดที่นี่
ฮะ
เฮ้ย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 
ขอโทษหนูหรือยัง
จบแล้วนะฮะ
จะพูดอีกไหม จะพูดอีกไหม
ไม่
อันนี้ใคร โทรติดพี่จืดบ้างครับ
พี่รอรับสายอยู่นะแล้วก็ใครที่กดติดตามพี่แล้วลองคอมเมนต์บอกพี่ดู
ผม โทรไม่ติดนะฮะ
ไปไปก็ไม่แตะก็จะนอนเมื่อกี้
พี่รอรับสายอยู่วันนี้พี่เจอก็จะมาดีใจกับ
โทรไม่ติดเลยอะนะ
นอนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ออกก็ไม่ออก จะนอนอยู่นี่แหละ
แล้วทำไมป้าไม่ออกเองไงฮะ
เดี๋ยวผมจะ
ป้าสู้หนูไม่ได้หรอก
บวกนะ ว่าชื่ออัลบั้มไม่มีนะ
อ้วนเล็บหนูมันอ้วนผมเอาหัวล้างหัวมาเร็ว
ส เว
ทะลองมาเร็ว
จะเป็นน้อง
ผมจะเล่นเป็นเกม
ไปแง่มเลย ไปได้มือ
เล่นเป็นอะไรดี
ว่าถ้าอากาศมันอย่างนั้นมัน
มันไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ17
มากเลยวัน
นาทีแล้ว
แม่จ๋า แม่
เอา
ทำไมแม่ไม่แบ่งให้หนูดูด้วย
จ้า แล้ว
ดูอะไร
ตัวค่ะ
ดูทำไมเนี่ยว่าเน็ตมันดูไม่ได้
ตีสองเนี่ยถึงจะมา
ที่สองคุณน่ะ
หนูแบ่งอะไรหนูก็ให้
จ้า
นั่น
แบ่งแม่
ขนาดป้ายังไม่ดูเลยนี่เห็นไหมเนี่ยมันดูไม่ได้เนี่ย
อะไรเนี่ย มูลนิธิ
มีแต่พี่กั๊กหนูดูกับพี่กั๊กทำไม
<coughs> ผู้บริโภคเปิดผล
มันเป็นฟรีไฟแหม
ทดสอบ สี ในชาไทย
มาฟรีไฟก็ดูได้คือเขานั่นแหละ
15 แบรนด์ดัง
อืมโทรศัพท์มันดูไม่ได้ลูกเน็ตมันจะมาตอนไหน
ครบ สี สังเคราะห์อะไรวะ
ตีสอง
ที่สองคุณน่ะแม่ว่าเขาส่งข้อความมาหาแม่
ถึงเน็ตจะมาอีกตี 2ปะโท อนุญาตสิครับ
ถ้างั้นให้หนูไปเรียกก่อน
ตั้งบ้านนะ ที่ว่า บ้านแม่ครับที่อยู่บ้านเราคืออะไรอะครับ
ไม่เธอไปใช้มั่วเด้ออากาศให้ทำไมล่ะ
นะก็นี่ครับก็อยากดูบ้านตัวเองนะครับ
ไม่ ไปดูอะไร
นี่ครับ มันอยู่ใน
มันดูไม่ได้มันไม่มีเน็ตหรอกครับ
นี้ครับ
แต่ที่เรา
เอ้า
Google Map มันต้องมีเน็ตหรือเปล่า
ไม่รู้กัดไม่รู้ด้วย
อ๋อ ไม่เกิดกับดัง ที่แหล่งเขาตัว
เย็นดีเว้ยตรงเนี้ย
เขาจังไหนเขาเป็นดี
ก็ตัดคลิป
ครับ
ขอ
ตรงวัวนี่นะขนุนบ่ไปนี่
ลงวิดีโอ
ปานนอกนี่อยู่ไผอยู่มัน
นะฮะ
เราก็จะไปแล้วค่ะ
อืม
ไม่มีคนดูก็จะลง นะ
บนรู้ก็รู้ เอาขึ้นตื่นเอาขึ้นตื่น
ต่อไปเพียงเท่านี้ก่อนบายบาย
ยกไปหมดเลย หมดเลย